ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดแปดกับหก ฟันแปด เจาะแปดหก แปดสาม หกสาม ชุดสามตัว สามแปดหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดหกกับศูนย์ ฟันหก เจาะหกศูนย์ หกเก้า เก้าศูนย์ ชุดสามตัว เก้าหกศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดศูนย์กับสอง ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สอง แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด เจ็ดกับเก้า ฟัน เจ็ด เจาะเจ็ดเก้า เจ็ดสอง สองเก้า ชุดสามตัว สองเจ็ดเก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ